Yes! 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 ว้าว ชนะแล้วว้าว โอ้ มือชาเท้าชาไปหมดแล้ว กูฮึบมาหลายชั่วโมงมากๆตั้งแต่ตี 1ตอนนี้เป็นเวลาตี 5 4 ชั่วโมงโอ้กูนึกว่าตีกับ Nameless King Dancer เลนนี่ อันนี้ไปฉากจบได้แล้วใช่ไหม โอเคเรื่องฉากจบช่างหัวแม่ง ขอไปแลกดาบมึงก่อนกูไม่เล่นไม่สนแล้วไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ไม่เอาแล้วไปแล้วลาก่อนไอ้บอสเวนลาก่อน Elden Ring ขอพักยาวๆเหอะ DLC ค่อยว่ากัน เหนื่อยมากๆไหนดาบฟาร์มอยู่ไหนขอดาบฟาร์มเกมาหน่อย โหก็นึกว่าต้องไป spam level แบบ300แบบถึงจะผ่านอะคือ เลเวลของผมตอนนี้คือเลเวล186 186ซึ่งก็แบบ ไปคือตอนแรกเล่น stat เป็นดาบใหญ่ใช่ไหม ตอนแรกเราบิวอ่ะตอนแรกผมเล่นบิวเป็นดาบเลือดแต่ไอ อะไรนะ Radagon กับไอจิ้งเหลนดำมันไม่ติดเลือดแตกอ่ะก็เลยไปเล่นดาบทมินก็บิวโอ้โหเอาแบบ damage ดาบทมินผม 1,100 อ่ะ แบบอย่างแรง แต่ว่าสุดท้ายก็แบบ ไม่ไหว เหนื่อย เล่นดาบใหญ่มันเหนื่อย แล้วผมก็ไปเจอคาตานะ ผมจู่ๆผมก็นึกอยากเล่นคาตานะขึ้นมา อยากเป็นเวอร์จิล แล้วผมก็หยิบคาตานะนี้ขึ้นมาแล้วผมก็เลยลองไปดูชุดอื่นๆว่ามันมีชุดไหนที่มันเบาๆถึกๆกว่าลาดานบ้างวะ ก็ได้เป็นชุดนี้ออกมาเซตนี้เลย แล้วก็ได้คาตานะอะไรไม่รู้แล้วขอไปแลกดาบก่อนไม่ไหวแล้ว เหนื่อยปวดหัวมาก2 วันคือแบบ วันละ6 ชั่วโมง7 ชั่วโมง2 วันนี่แบบไม่ไหว มา อันนี้ค้อน ดาบใหญ่ ใช่ไหม ดาบตกทอดเทพเจ้า ขอบพระใจอย่างยิ่ง ไอ้ค้อนเนี่ยเดี๋ยวมาเอาแน่นอนไอ้บุตรแห่งโอดินเอ๋ย แม่งบุตรแห่งโอดินชัดๆใครบอกไม่ใช่บอกเลยว่าบุตรแห่งโอดินไอ้เป็ด ไหน อัพได้ป่ะมีตั้ง500,000อัพให้ได้เหอะ ไหนมาดาบใหญ่ มันใหญ่แค่ไหน โอ้อยู่ในแค่ขั้นนี้เหรอ ได้แค่8ไงศรัทธาผมไม่พอด้วยแหมพอดีผมคนไร้ศรัทธาว่ะโทษที เชื่อใน skill play ล้วนๆศรัทธาช่างแม่ง แต่ศรัทธาก็เป็นสิ่งที่จำเป็นฮะ คือตอนแรกเล่นดาบใหญ่ผมบอกตรงไม่สุดท้ายผมมันไม่ถนัดดาบใหญ่จริงๆว่ะ นี่เราติดที่8ใช่ป่ะ8 9เอ้ยแล้วก็ มา ไอหินสำหรับลงมังกรขั้นสุดท้ายผมก็ลงไอดาบอันนี้ไปละเป็นบวก10ไปละ ไอดาบนี้ช่างมันแล้วกันจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ท่าน ก็กระตุก แหมคอมผมแม่งใกล้จะถึงขีดจำกัดละเล่นมาแบบ10ชั่วโมงอัพไม่พักไม่ผ่อน ขอพระใจ โอเค ไหน ไปหาเลนนาร่า คือตอนแรกเลือดผมอ่ะ 1,500 1,527 หรือ 1,504 จำไม่ได้ ซึ่งผม ก็คิดว่า
Ah, is it thy wish?
วิธีแก้ทางให้ผมชนะ
Now,
ไอ้เปรต2ตัวนั้นได้ถ้าในเมื่อมันตีแรงงั้นผมก็เอาเลือดเยอะสู้ไปเลยก็เลยกลายเป็นว่าผมไม่ได้ปรับเลยครับผมไม่ได้ไปหา
bear.
damage เพิ่มผมไม่ได้ไปฟาร์มเวลเพิ่ม ก็ แค่ทำให้เลือดผมเป็น 1,900 ก็สบายมากแบบเล่นสบายกว่าเดิมเยอะไม่ต้องคอยกระดกยาเลยโดนตี3 combo ถึงค่อยกระดกขวดหนึ่งคือ ดี ผมลืมดู มัวแต่พูดขอพูดนิดนึงได้ไหม
Be not alone.
เหนื่อย
I would.
เล่นมาตั้งแต่ ไหน โหวันนี้ตีพร้อมกันกี่ตัวเนี่ยอ๋อนั่นแหละตีพร้อมกันหมดเลย 3-4 ตัวสุดท้าย4 ตัวสุดท้ายตีพร้อมกันหมดเลย ไหนมันใช้อะไร ศรัทธา22ใช่ป่ะ แล้วก็แรงตามชำนาญโอเคไม่มีปัญหา
Art thou
เหมือนกันกับดาบนี้
now?
ใช้ศรัทธา22ให้เพื่อปลดล็อกใช้งานได้ ชำนาญผม68น่าจะเอาแค่50ก่อน อ้อแข็งแกร่งเราไม่ได้ใช้เยอะเราเอา50ก็ได้ ชำนาญ68ไปเลย แล้วก็60 21เอ้ย32ทนทานต้องมาเอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งเราไม่ได้ใส่ชุดลาดานละ28ก็ได้ เอา อันนี้ค่อยไปอัพเพิ่มทีหลังดีกว่า เอาลงนี้ก่อน ให้เผื่อชุดมันใส่ถึกได้ในอนาคต โอเค 770 มาดูกันสิ ว่าแกคุ้มค่ากับที่ฉันแลกเวลาไปขนาดนี้ไหม ผมใช้เวลาในการเคลียร์บทสุดท้าย ทั้งหมด ตั้งแต่ 3 ทุ่ม จนถึงตั้งแต่ 3 ทุ่ม 30 จนตอนนี้ เอ้ย ตั้งแต่ 4 ทุ่มจนตอนนี้ตี 5 6 นาที เป็นเวลาเท่าไหร่อะ 7 ชั่วโมง เอ้ย 6 ชั่วโมง ผมตีให้กลมๆ 6 ชั่วโมงกับบอส 4 ตัว 3 ชั่วโมงเป็นของไอ้ 2 ตัวนี้ล้วนๆ ไหนดูดิ เจ๋งจริงเปล่า โอ้ my my โอ้ my my ทะลุทุก object ด้วย โอ้ my my <gasps> อ่ะ ผมขออนุญาตพูดนิดนึงนะว่าความจริงแล้วไอ้2ตัวเนี่ย ผมชนะมันมาแล้วรอบหนึ่ง ไม่ได้หมายถึงว่าผมอันนี้เป็นอดีตไหน ผมอ่ะใช้เซตนี้เลยไอ้คาตานะอันนี้แหละ ตีแล้วรอบหนึ่งจนกระทั่งแบบเลือดไอ้ตัวจิ้งเหลนดำอ่ะมันเหลือแค่ 10% แต่ผมปล่อยให้มันตายไอ้ปล่อยให้มันฆ่าผมตาย เพราะผมอยากจะลองดูว่าผมสามารถชนะมันอีกรอบได้เปล่า ซึ่งผมอัดคลิปไว้ด้วยนะ ผมอัดคลิปไว้ด้วย ตอนนี้ผมปล่อยให้มันตาย แต่ก็ไม่เป็นไร ก็คือเอาแค่นี้แหละ ก็ถือว่าเป็นดาบใช้ฟาร์ม ส่วนใช้เล่นจริงได้ไหมผมไม่รู้นะ เอาเป็นว่าก็บอกหน่อยแล้วกัน โอ้โหหมด 3 ทีหมดใช่ไหม โอเคเลย ดีใจอย่างยิ่ง <sighs> ได้ 500,000 คืนมาละ ไป กลับไปนั่ง ก็ แทนที่จะเป็นคลิปแค่ตีบอสอย่างเดียวใช่ป่ะ แต่ก็ขออนุญาตนิดนึงแล้วกันนะ อยากรู้ไอ้ดาบนี้มันทำอะไรได้ใช่ ว้า จบ Good night ฝันดี ตัวฉันนี่แหละ จริงๆ แรงได้อีก แรงได้อีก <sighs> เอาล่ะ ได้เวลา กลับมาแต่งตัวเหมือนอยู่บ้าน เอ้ย อันนี้ชุดอยู่บ้านผม รองเท้าแตะเนี่ยแหละ ใช้ชีวิตสบายๆ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ <sighs> ในที่สุดผมก็จบ Elden Ring ได้สักที จบได้แล้วเว้ย วู้